คนหาว่าเป็นกระเทย
ใส่ขนาดนี้ไม่เป็นแล้วเนี่ย
อย่างอื่นไม่เคยเรียนรู้ชอบวีดวายกระตู้หู ผู้คนต่างรู้เหตุผล เพื่อนชื่อกระท้อนกระทิง
โอ้โห
อีกทั้ง กะปิกระป๋อง ล้วนเป็นเพื่อน รุ่นน้อง ไม่ขัดข้อง คิดคน ฝีมือของหญิงเรื่องยิงธนู ผู้คน ต่างรู้ ทุกคน
โอ้โห
โอ
นี่ครับพระเอกสไตล์เกาหลีครับพระเอกน้องปาร์คนะครับ
้ โห สไตล์เกาหลีมันก็แต่งแบบนี้เนี่ย อีกคน
อะไรคะคุณพ่อ
ลูกชายนายทหาร ทำไมแต่งแบบนี้เนี่ยลูกเนี่ย
เป็นด้วยเนี่ยท่านขุนไทย
มึงยังจะถามอีกเหรอ
หนูคุยกับพี่หนูขออนุญาตติดรางวัลไปด้วยนะคะ
เอาเลย
ได้ค่ะ
มึงติดเลย
พี่มากับวงที่เขามาวันนี้หรือเปล่าอ่ะใช่ไหมอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
หน้าพี่คล้ายๆพวกเขามากเลยอ่ะ พี่เป็นนักร้องหรือเปล่าคะ
นักร้องอะไรไม่รู้จัก
พี่ไม่ได้ร้องเพลงเหรอ
กูเป็นลิเก
ใช่ไหม
มึงขวางไหม
อีเวนต์น่ะหนูเห็นน่ะหนูเห็นพี่นะ
ขวางทำไมเนี่ย กูเป็นพม่ากูจะไปฆ่าคนไม่เห็นงี้เนี่ย
พี่เอส พี่จะไปฆ่าใครไม่ดีค่ะ
กูดุนะเว้ย
พี่มีแฟนดีกว่าอย่าไปฆ่าคนเลย
เฮ้ย
หนูบอกตรงๆนะพี่เอส
อะไรโหพี่เอสมึง
ก็หนูเห็นใครเขาก็เรียกพี่เอสกันอย่างเงี้ยพี่เอส หนูว่าแอบชอบพี่มานานมากแล้ว เรื่องจริงเลยหนูว่าแต่งหน้าตรงเข้ากับพี่หนูพยายามมองพี่ตลอดเลยหนูชอบเวลาพี่แต่งหน้า
เดี๋ยว
พี่แต่งหน้าพอๆกับต้มจืดเลยอะ สีสันไม่มีเลยอะค่ะ
กูเกียจแต่งเยอะตอนล้างมันลำบาก
ขอบคุณค่ะพี่เอสค่ะ
ฮะ
ค่ะขอบพระคุณนะคะ
โอ้โหนี่ถ้ากูรู้ว่าเล่นเป็นตัวกระเทยได้อย่างนี้กูเป็นไปแล้วเนี่ย
ก็จะไปแบ่งติดฉากอื่นก็ไม่ได้ค่ะพี่เอส
โอ้ย
ค่ะมีด้วยเหรอคะค่ะสักครู่ค่ะพี่เอสค่ะ
เดิน อะไร
หนูพูดตรงๆเลยหนูอยากได้พี่เอสเป็นผัวหนูมากเลย
ว้าว
เขาว่าพี่เอสซาดิสอะ
เฮ้ย กูไม่ชอบกระเทย มึงเป็นอะไรของมึงเนี่ย
พี่อย่าเรียกว่ากระเทยนะครับพี่เอสมันหยาบคายค่ะ พี่เอสต้องเรียกว่าผู้ให้ความสุขยามฉุกเฉินค่ะ
เราไม่ได้ว่าคนอื่นนะใครจะเป็นอะไรมันก็แล้วแต่เขาแต่มึงเป็นเพื่อนกูมึงจะมาเป็นแบบนี้ไม่ได้
ก็หนูเป็นแบบนี้หนูชอบพี่เอสนะพี่เอสกับพี่บาสอะใครก็ได้
<laughs> ไม่ต้องเลยมึงมาคุยกันให้เป็นรู้เป็นเรื่องเป็นราวกูพูดอะไรกูนะ
ขอบคุณค่ะยังไม่หมดอีกเหรอคะ
กูง่วงนอนจังเลยเนี่ย
พี่คะหนูอยากเล่นลิเกกับพี่
แล้วก็
นี่เดี๋ยวมารับแล้วพี่รางวัลโอ้โห
ฝาก ทางด้านนี้แล้วฝากวันเกิดน้องเอสไปด้วยครับวันที่5ใกล้มากใช่ไหมน้องเอส
ได้ครับ
พี่คะหนูถือไปได้ไหมคะ
นอนโอ้
ข้างหน้ายังมีอีกค่ะคุณพี่
ขอเวลากันนิดนึงครับฝากไปด้วยวันเกิด
พี่เอส
ฮะ
หนูรักพี่เอส หนูอยาก ไปกับพี่เอสตลอดเวลาเลยอ่ะ
กูง่วงนอนแล้วเนี่ย
พี่เอสไม่ได้นอนเหรอ
ซ้อมลิเกเมื่อคืนซ้อมจนกูกลับไปกูฝันว่ากูซ้อมคอลิเก
หมดยังคะขอบคุณค่ะ
เอารับไปก่อนรับไปก่อน
ไปออกไปเล่นด้วยกันเลยปะ
ขอบคุณนะครับรางวัลนะครับขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ขอเวลาสักนิดครับ
โน่นโน่นโน่น
ขอเวลาสักครู่นะคะ พี่เอส
ฮะ
เงินนี้หนูจะไม่ไปไหนหนูจะไปช่วยพี่เอสผ่อนรถ
ไม่เป็นไร
ถ้าพี่เอสจัดให้หนูสักหนึ่งกระเบื้องนะหนูช่วยพี่เอสทุกบาททุกสตางค์
โน่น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 
พี่เอสหนูชอบพี่เอสอะ
ไม่เป็นไรไปรับรางวัลก่อน
ชอบพี่
ไปรับรางวัลไป เราหรือซะแล้วมึงเนี่ย มึงได้รางวัลเยอะอย่างนี้มึงเป็นเมียกูไหมล่ะ กูนี่สินเยอะจังช่วยกูส่งหน่อยวะ กูไม่ชอบกระเทยมึงเป็นอะไรของมึงเนี่ย
ก็หนูเป็นแบบนี้แต่หนูชอบพี่เอสนะ
มึงไม่นึกมาชอบเลยไปไกลมึงเป็นผู้ชายก็ดีอยู่แล้วเนี่ยเขารักมึงเนี่ยแฟนๆเขาให้รางวัลมึงขนาดเนี้ยมึงจะมาเป็นกระเทยอะไรมึงบ้าเปล่าปั๊ก
ทำไมอ่ะ ก็หนูชอบที่หนูเป็นแบบนี้มันเป็นไปแล้วพี่เอส
มึงไม่ต้องมาเป็นหรอกมึงเชื่อกูนี่
ทำไมอ่ะ
แมนแมนแบบกูนี่มึงได้แค่นี้
หนูเป็นแบบนี้ไปแล้วพี่เอส
มึงเลิกเป็นเลยมึงเชื่อกูปั๊กไม่เอา
หนูเลิกไม่ได้หนูไม่ได้เป็นไข้จะได้กินยาแก้ปวดแล้วหายหนูเป็นกระเทยพี่เอส
ก็ไงก็กูไม่ชอบไง
ก็หนูเลิกไม่ได้
มึงจะเลิกไม่เลยปั๊ก
เลิกไม่ได้หนูเป็นไปแล้ว
มึงสรุปคือมึงไม่เลิก
ไม่เลิก
มึงไม่เลิกไม่เป็นไร
ทำไม
มึงจำไว้นะ จังอะของกูอีดอก
โอ้โห
มึงอย่ามามึงไม่ต้องมอง
โอ้โห
จังอะของกูค่ะ
โอ้โห
เขาขู่เราด้วย
ไอ้นั่นก็เป็น เหตุการณ์จะเป็นไปอย่างไรนะครับพี่น้อง